มาแล้วจ้า ซ่อมใช้ในวินนั่นแหละรถ <coughs> อืม มันเป็นล้อเล็ก มันเล็กเกินไป พอดีมี คนในตลาดเขา ล้อมาทิ้ง ล้อเก่าเนาะ ก็เลย เอามาซ่อมเอา ล้อใหม่ซื้อแพงมากนะล้อตราเป็ด ตัวหนึ่งหกร้อยบาท ข้างเดียวนะ คู่หนึ่งพันกว่าบาท ก็เลยโชคดีไป ได้ล้อเก่า เอามาใช้ เข็นของเข็นผัก แล้วก็ต้องเปลี่ยนตะกร้าด้วย ตะกร้า ลืมครีมล็อก หาครีมล็อกก่อน จะออกพอเคาะเอา ออกก็เหรอไม่ออกแม่งเอ้ยเป็นอะไรวะ หากุญแจก่อน หาตัวช่วย หาตรงเหล็ก ตั้งหลายปีแล้วไม่เคยถอด <coughs> นะตัวช่วยเรามาแล้ว เนาะ มาถึงเรา ยืนดูตั้งนานแล้วไม่ยอมช่วย เดี๋ยวให้มันลองดู เอา เอา นะ มันล็อกเฮ้ยไม่ได้ เอาฟิล์มล็อกก็ไม่ได้วะไอ้หาเนี่ย ฮะเอานี่แหละ เฮ้ย เป็นเกมลองดู อ่ะหนึ่งสองสาม ตบเลย โอ้โห คุยชิบหายเลยจริง
โอ้ เห็นงัดยังมันก็จะ
เอาหมุนหมุนคอเลยจับข้างอยู่แล้วมัน
พี่ไหวตัว
มันต้องเคาะใช่ไหม ฮะ ก็หายไปอันหนึ่งแล้วมันรูปอยู่ไหน
โอ้ยเห็นงัดเนี่ยจะ
ฮะ ไม่หูอ่ะหายไปข้างหนึ่งแล้วไม่รู้อยู่ไหน
อะไรอ่ะ ผมไม่รู้
หาไม่เจอ
โอ้ป้า
อยู่ไหนไม่รู้
ไปวางไว้ไหนล่ะ มันงัดก็จะกับมัน ไม่มีแรงจะงัด
เฮ้ยตัวนี้ ตัวนี้แรงงามไส้ละมึง ออกออกหมด ออกเมื่อกี้ อ่าแน่นแล้วแน่นโยแล้ว เดี๋ยวเคาะ เมื่อกี้เคาะนั่นน่ะเมื่อกี้ ตัวเยอะเคาะ อ้าวพอแล้ว เคาะเมื่อกี้เคาะ มันไม่ไปอย่างเงี้ยมันต้องเคาะแบบเมื่อกี้ เคาะเออ แล้ว
นั่นไงมันไม่มีแรงงัด
ไงมันบางด้วย เดี๋ยว ปล่อยกัน โอ้ อะไรวะ นี่เนาะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย นะเข้าก่อน เนี่ยเสียบแล้วนี่คืนแล้ว ไปบล็อกไป หนึ่งเดี๋ยว อ่ะ
ไม่มีสนิทไม่ติดเลยอ่ะ ติดเลยอ่ะเนี่ย
เอาละเคาะ เอามือเคาะ ได้ได้มือด้านเลย
ท่านไม่มีแรงดัน โอ้ยไทยโอด้วย
ไม่ออก
ไม่เห็นนาเลย
ฮะ ไม่ออกออกตัวเดียวแล้ว
ตั้งกล้องแบบไหนเนี่ย เอา แป๊บมาแล้วก็ งัดเลย ให้มันออกอ่ะ
สรุปก็ไม่
เอามีชิ้นเครื่องยงเครื่องเชื่อมเรียบร้อยเลย
นะ
มีตัวเชื่อมตัวตัดเรียบร้อย
อ่า อืม
เดี๋ยวล็อกให้ทีหลัง เอาครับ เนี่ยเนี่ย
ต้องต่อหาอะไรมาต่อได้ ต่อที่มันหัก
ไม่ต้องตีตีเปลือกมันก็รูดอ่ะ
ไม่มันเอาออกไม่ออก
รูดไหม เนี่ยต้องเข้าล็อกก่อนต้องเข้าก่อน แล้วพอพลิกไม่ได้เราช่วยเคาะป๊อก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 ได้ ตัวตัวรูดใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปทำ
ขอโทษนะลองลองพลิกอีกด้านมันจะเข้าดีกว่า ไม่ใช่หรอก ลองที
อ๋ออันนี้ออกเลย เนี่ยไอ้นี่ตัวล็อกดีตัวดี
ผมตัวนี้มันไม่คีบอ่ะ เราลองพลิกอันนี้ขอโทษนะพลิกพลิก มันจะเข้าดีกว่าสำหรับเข้าเลย
เนี่ยอันนี้มันต้องงัด คนละตัวมันงัดไม่เหมือนกัน
เออโอเคเข้าใจละ
ว่าตัวนี้มันต้องงัดตรงนี้
ทำคลิปแม่งยี่สิบนาที
นี่ทำแค่สิบ
ทำเป็นคลิปดิ
จะทำเกินหกสิบนาทีไม่ได้เนาะหกสิบวิไม่ได้เนาะ
ไม่อยากให้ทำสิบห้าวิคลิปช็อตเนี่ยลงคลิปช็อตแล้วเนี่ย ใส่คลิปช็อตเลยอย่าตั้ง
ผมยังไม่ให้ถ่ายเพราะไมค์มันใช้งานยังไม่ได้ เดี๋ยวผมของผมให้ฝึกให้เป็นทุกอันก่อน
โอ้
เพราะผมว่าถ้าเคาะเคาะป๊อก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 ก็ไม่ได้นะ
เนื้อ
เคาะเบาๆอ่ะ เคาะเข้าก่อนเคาะเข้าก่อนให้มันขยับก่อนเคาะเข้านิดนึงเคาะเข้านิดนึงก่อน
เนี่ยว่า มีประโยชน์แล้ว อย่างเงี้ย
ไปซื้อรองเท้า
มันจะออกอ่ามันก็ไม่น่าจะ แสดงว่าหัวมันบางนะเนี่ย
หัวนี่ แล้วมันออกมาแล้ว ออกมาขนาดนี้ไม่ออก
เนี่ยติดมันเนี่ย
เนี่ยมันติดหัวมันแรง ไอ้สายมันงัดดิ
สายแรง เออน้องมัน ลอง
ดึงดึงไปนู้น
เพิ่มตัวช่วยมาอีกคนแล้วพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่มากคอยดู แรงอึ๊บอึ๊บเอาอึ๊บอึ๊บอึ๊บ รถเข็นมันไม่อยู่กับที่แล้วพี่น้อง ต้องขยับขยับดันให้สุดอยู่กับ บันไดหนึ่งสองสามอึ๊บอึ๊บโอ้โห พี่น้องสุดยอดแรง โอ้ยได้แล้วได้แล้วเย้เย้
ได้ละเอาไม่ได้แรงค้างไม่ออก เอาสุดยอดเลย โอ้โหดังอ้วเลยอ่ะ โอ้โห
ถ้าสนิมมันเนี่ยถ้าไม่มีไอ้สเปรย์ฉีดมันจะไม่ออกอยู่ดีแหละ
โอ้ มีแรงเหมือนกันแรงได้ประโยชน์ วางวางเลยวางลง
โอ้ย มันพังหมดแล้ว
วางหมดมือ
อย่างนี้เขาเรียกว่าสามรุมหนึ่งนะเนี่ย
สามลุม
เออ
ตามรูปอยู่แล้ว
รุมทำร้ายร่างกายรถเข็นนะเนี่ย รถคันเล็กนิดเดียวใช้คนสามคนรุม
ใช่
ไอ้นง
พังหมดแล้ว
พอได้อยู่
ไอ้นงเนี่ย
เออนั่นแหละปล่อยทิ้งเลย
แล้วแล้วเสร็จแล้วกดอะไรต่อ
วันนี้พิมพ์ตัวนี้
แชร์
กดพิมพ์เลย
กดตรงไหนก็ตัวเอเอ
ตัวเอเออ อ่าแล้วก็พิมพ์อะไรก็ว่าไป
ผมต้องบอกว่าสามรุม
อ่า
สามรุม
ถ้าไม่ใช่สามลุงก็ไม่ใช่แล้วมันไม่ออก
อันนี้คนนี้ ไม่ออก เดี๋ยวคนนี้จะกดสี ทำสีก่อน
คันได้แค่ครั้งเดียวเองไง
อันนี้ไว้นี่อันนี้ใช้ได้เออเนี่ยออกเนี่ยออก
นี้ถูกนะสามรุมหนึ่ง
อ่านั่นแหละ
เสร็จสิ้นแล้วทำไงต่อ
เสร็จสิ้นนะ
โชว์ไทม์ไลน์
เดี๋ยวเดี๋ยวถัดไปดิ
ตัดไปก่อน
เอ้ยลากลากขึ้นบนก่อน
อ้าว
ลากตรงนี้ขึ้นบน
อ๋อกด
ลากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไปตามรุมหนึ่งไปแล้ว ผมไปนั่นไปแล้ว
โอ้ ไม่
ย้อน
ไปแล้วนี่ไง
ได้สร้าง นี่สามรุมหนึ่งตรงนี้อีกที
พิมพ์ใหม่อะ
ที่สามรุมหนึ่ง
เพิ่มมาอะไรเสร็จ
เออ ไปเรื่อยเดี๋ยวก็รู้ อ่า
ไม่ได้พิมพ์ยังไม่พิมพ์ไม่ได้เพราะว่า
อันนี้กดตรงนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก
นี่ในเข้าเพื่อเพื่อนอยู่ข้างล่าง
เออนี่ เลือก
เรื่องผู้ชน
ลง แล้วก็กด
แชร์
อันนี้ไม่กดไม่ได้สร้างมาเออใช่กดเลย
ตัวกลาง โอเค
เออออกมา ออกมาแล้วใช่ไหม
อนุญาตใช้วิดีโอและเสียง
ไอ้นี่ทำไมเขียนขึ้นล่ะ
วันนี้เข้ามาเนี่ยนี่มันขึ้นมาแล้วมันเข้ามาแล้ว
เมื่อกี้กดอะไร
ไปแล้ว
นี่ขีดชื่อตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้นี่ขีด ไม่ใช่แล้ว
ข้อความนี่ไง
เนี่ย
ครับ
ตอนนี้พิมพ์เข้าไป
พิมพ์แล้วสามหกหนึ่งจะขยับใช่ไหม
ขีดแล้ว ขยับดูดิขยับได้ไหม ขยับไม่ได้มันต้องลดตัวนี้ มันต้องมีตัวลดก่อนตัวจิ้ม
เปิดตัวรถ ที่มันให้ทดสอบ
นี่นี่ลาก แตะหน้าจอ มันจะมีตัวให้เราลาก
ข้างล่างใช่ไหม
ไม่ลากตรงนี้เมื่อกี้
โอเค
ลากลงแล้วจึงจะเอาขึ้นได้
มันมันบอกให้การเครื่องหมายถูก
ลากยังไม่ได้มันต้องต้องมีเส้นตรงนี้ก่อนเอาขึ้นไป อยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไร
อ๋อ มันให้ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่
เออ ต้องเขียนตรงนี้ก่อนเนี่ยเขียนตรงนี้
คำบรรยายนี่
เออ
สามหก
เนี่ยรออะไร
สามหกหนึ่ง
เออสามหกหนึ่ง
แล้วก็
แล้ว
ต่อไป
ต่อไปก็ถัดไปว่าเออตัวตัวตัวก่อนตัวนี้ก่อน
ลงมา
ตัวตัว
ลงมาเร็ว
เออปึ๊บใส่เงินมาที่ใส่แล้วนะ
เฮ้ย
อันนี้ต้องใช้เวลากดออกนี่
มาไม่ใช่มาวะ
ออกออกแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็ลงไปแล้วใช่ไหมกดไปเอาลงไปแล้ว
บันทึก
บันทึกแล้วอันนี้บันทึกไว้ประมาณสิบห้าวิจบเดี๋ยวก็เห็นแล้ว จริงๆมันต้องถ้าเป็นตัวหนังสือมันจะมีเส้นตรงนี้เราลากลงไปนิดนึงแล้วก็บอกว่าเสร็จแล้วเราก็ ตัวหนังสือเอาไว้ตรงไหนก็ได้
ไอ้นี่มันให้มาผมไม่ใช้ไม่เป็นเพิ่งเอามาเมื่อ
อันนั้นรีโมท
ไว้ถ่ายตัดต่อไว้ไว้กดถ่ายระหว่าง
อันนั้นมันรีโมทเนี่ยเหรอ
ถ่ายคนเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่เวลาเราตั้งกล้องเราก็มากด
เรายืนเรายืนแล้วก็เจ๊ะอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องถ่ายรูป คือมาเท่าไหร่ขาเนี่ย
สองร้อยหกสิบ แต่นี้ผมว่าจะเอาไว้ตรง
ทีหลังนี่มาดูตามตลาดนัดสวยๆแบบขาแบบแบบของผมเนี่ย ตัวประมาณร้อย
ของมือสองไม่มี
นี่มือสองสวยๆอ่ะร้อยเดียว
นะเดี๋ยวพี่นงดู
เออแล้วมาดัดแปลงเหมือน
พี่นงเจอสวยๆซื้อไหมผมมา
เนี่ยสวยมากเลยของคนนี้
เราดูพี่นงสวยแล้วซื้อไหมผมมา
แล้วก็มันจะเป็นรุ่นเล็กกว่านี้หน่อย
มันยังไม่มาใช่ไหมวันอังคารใช่ไหม
มีวันคารมันจะเล็กกว่านี้นิดนึง
อันนี้ก็ใหญ่
แล้วก็มาดัดแปลงใส่หัวเนี่ย
อันนี้แข็งแรง
ก็นี่ผมดัดแปลงเองหัวเนี่ย แล้วก็ไปซื้อตัวนี้มาเป็นนักกอเนี่ยคือตัวหนีบอ่ะ
อันนี้ใช้สองกล้องเลยเหรอ
ผมใช้สองกล้องผมดัดแปลงเองมันจะมีแบบนี้เนี่ย มันจะมีแบบนี้เนี่ยแล้วก็เอา
นี่บันทึกอยู่ใช่ไหมหรือบันทึกจบแล้ว
ยังเดี๋ยวผมก็ไปตัดเอาผมจะเอา
เดี๋ยว อัพโหลดอัพโหลดแล้วก็โชว์ใช่ไหม
นี่เอายาวโชว์ออกไป
โชว์โชว์นี้ป่ะ
แล้วเอาไป ไปออกไปดูที่ช่องเราเนี่ย
อ๋อต้องออกไปก่อน
ออกไปไปดู
อ๋ออ๋อก็ต้องรูปทิ้งไปก่อนแล้วก็
ดู
เอาใหม่
อ่ะ ไปดูช่องเรา
ก็ไม่ต้องใช้เสียงใช่ไหม
เนี่ยไปดูช่องเราช่องเราอยู่ไหน
คลิปเล็กเนี่ยคลิปของคุณไง
นี่เหรอ อืมอ่าเอาคลิปของคุณเอาเห็นไหม
บอกคลิปของคุณ อันนี้ที่เราบันทึกแล้วที่บันทึกกันแล้ว
ที่เรา คลิป short พยายามแนวตั้งเลยอย่าแนวนอนคลิป short
แนวแนวนี้ไงแหละ
อันนี้ก็เรียกแนวนอนเออแนวตั้งถูกแล้ว
อันนี้แนวตั้ง
เออนี่แนวตั้งเวลาทำคลิป
นี่แนวนอน
short นะ
โอเค กดตอบ
ไปที่ YouTube อ้าว เนี่ยไปหาช่องตัวเองก็ไปหาตรงนี้
ตัวค้นหาใช่ไหมใช้ตัว
โซ่กดไปที่ใส่ช่องตัวเองนะ แล้วเราก็ไปเลือก
ไหนช่องใครไปดูเนี่ย
โซ่ ไปเอามีนี่ถูกแล้วไปที่บัญชี เออถูกนี่นี่
ก็มันวิดีโอของคุณ เนี่ยมันบอกวิดีโอเลขบัญชีไม่สลับ
เออเราไปที่ที่เป็นมือสองก็ได้อ่ายังไม่สลับนี่ของนี่ช่องเราใช่ไหม
ใช่ใช่
เราปุ๊บ เขาจะให้เรามาดูวิดีโอ
มันก็อยู่เนี่ย
เนี่ยวิดีโอให้เรา
ใช่
เราไปเลือกเอาคลิป short
เลือกเลือกวิดีโอ
ไปเลือกมาให้เรา
เลือกสดกับวิดีโอสั้น
แต่ลงคลิป short ช่องเสียง
ผมไม่รู้ว่าคลิปจับไปตั้ง
นี่วิดีโอสั้นนะวิดีโอสั้นก็ได้
วิดีโอสั้นเนี่ยที่ผมถ่ายทำไว้
อืมที่ยังไม่ลง
ในนี้ของเก่า
อืม
ของเก่าไม่ได้
ที่จริงลงคลิป
เนี่ยเนี่ยที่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 ถ่ายทำเมื่อกี้นี่ไงนี่ไงที่ถ่ายทำเมื่อกี้
short ใช่เหรอ
นี่ไง
ไม่อยู่ข้างล่าง
ไม่มันมันมันแล้วแต่ว่าไหนสั้นกว่ายาวกว่า
อ๋อ
ถ้าสั้นมันจะอยู่เรียงไป
ใช่ใช่ใช่
นี่เราเลือกเสียงเพลงใส่
อืม มีคนอื่นเขาคอมเมนต์มาเขาก็จะกดตรงนี้ไหมเราคอมเมนต์เราคอมเมนต์ตรงนี้
เราเราตอบ
แชร์เราแชร์ตรงนี้
เราตอบไปก็ตอบตัวนี้
แชร์ไปในไลน์ในเพจได้หมดตรงนี้
เออ
เออ แชร์ไปในเฟซแชร์ไปในไลน์ได้หมดไปเลือกแชร์
สรุปแล้วไมค์ตัวนี้ไม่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 น่าใช้ใช่ไหมเอาไว้เป็นบางครั้งบางครั้ง
ไม่อะ
ตอนนี้ไม่ติดตั้งไม่น่าใช้เพราะเราไม่
ไม่ก็เวลาเราไลฟ์สดก็ได้
เราเปิดไม่ได้ผมเปิดไม่เป็น
เออใช่ ต้องเล่นดีดีมากเลยเล่นดีถูกแล้ว
แต่เราก็เราก็บอกสาธารณะไปเลยใช่ไหม
สนุก เดี๋ยวผมจะไปไม่ต้อง
แต่นี่มันไปแล้วใช่ไหมสาธารณะไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
ที่กำลังไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วตอนนี้ไป
ที่เราเราโชว์แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะให้ไปที่ ผมจะบอกให้ไปไปช่องใครช่องใครก็ไปคุยเรื่องกับเขา ลุงสวด้วยก่อน
ผมไม่ผมผม ผมติดตามลาวอยู่ตอนนี้
ใช่ก็แชร์ไป
ติดติดชมวง
ไม่ว่าแต่เราไม่ว่าแต่ใครเราก็ช่วยเราดีเข้าใจไหมถ้าไปในทีมงานผมแป๊บเดียวยอดพุ่ง เราต้องการที่เราพุ่งคือคนติดตามพุ่งเข้าใจไหม
ตามเขาแล้วของเราอยู่ใกล้ๆเขาเขาก็เห็นใช่ไหม
ใช่ไงเขาคุยกันสดๆเลย เดี๋ยวให้ดูคนสด
อ๋อตรงนี้มันเป็นสีฟ้าๆเหรอ
เป็นสดเลย เนี่ยจะแก เนาะ เดี๋ยวหมดแบตหมดเลย
เดี๋ยวผมจะต้องบอกว่า
ไม่ผมจะให้แกพิมพ์เข้าไปช่องนี้เดี๋ยวตอนนี้มันหายแล้ว จับเฉยๆมันสายแล้วตอนนี้มันเดินแล้ว หนังสือพาเบอร์ท่า
อืม <coughs> นี่มีคนเดียวเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย
นี่คนเดียวอยู่ในไทยเนี่ย
เออ
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง เนี่ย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 ดูไว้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  โอ้โหเยี่ยมมาเลยเยี่ยมมาเลยเยี่ยมมาเลย แม่ง เนี่ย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 ดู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  ดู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 โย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  อืม
เลย
ดูดูดู โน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  มันถ่ายไปอยู่ไหน
ฮะ
มันถ่ายไปอยู่ไหน เดี๋ยวค่อยตัดต่อเด้อ นี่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 สร้างดอนเมืองสร้างดอนเมือง สร้างดอนเมืองครับผมแม่ เดี๋ยวกองตูดถ่ายเลยกองเออเอาตูด เอามือลอดห่างขาซะ เออนี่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 ดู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 
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่อ่ะ มันเคลือบเลยลูกพี่เอ้ย
นะ
มันเคลือบเยอะแล้ว
เดี๋ยวนี่นะ
มันมันมันย้วยแล้วนั่น
ฮะ
มันจะนั้นแล้วเอ้าพอละ
เดี๋ยวเลย แล้ว นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ร้อยเรียบร้อย โอเคครับผม รถเข็นเราก็ซ่อมเสร็จแล้วเพื่อนๆเนาะ ก็สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ชมคลิปให้จนจบเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอเคครับผมเสร็จแล้ว ทุกท่าน บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ